สวัสดีครับ ก็กลับมาเจออีกครั้งนะฮะกับ Anime Planet นั่นเองนะครับผมก็ณวันที่คลิปนี้ลง
ครับผม เออ
ก็หลายๆคนต้องบอกอะไรอย่างน่าจะ
เข้าไปดูละ
เข้าไปดูมาบ้างแล้วใช้คำนี้ดีกว่าบางคนก็แบบเตรียมตัวจะไปดูอยู่วันอาจจะวันนี้รอบดึกๆหรืออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้กันแล้วแต่นะฮะ
เออ อืมอืม ครับผม
ก็แน่นอนนะครับกับแอนิเมชันที่ต้องบอกว่าคออนิเมะหลายคนเนี่ยรอคอยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลย
อ่า
กับ Jujutsu Kaisen Zero ครับหรือว่ามหาเวทผนึกมารภาคศูนย์นั่นเอง
ครับ
มาฉายบ้านเราเสียที
เออหลังจากที่ปล่อยให้ญี่ปุ่นเขาฉายไปนานตั้งแต่ต้นปี
โหถ้าเอาจริงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะฉายตั้งแต่ประมาณเดือน6หรือเดือน7ปีที่แล้วอ่ะเป็นปีเหมือนกันปะ
เหรอเป็นปีเหรอทำไมผมจำได้ว่า
ถ้าผมจำไม่ผิดนะขอโทษ
ทำไมผมรู้สึกเหมือนมันผ่านมาแค่แบบช่วงต้นปีเอง
เฮ้ยอันนั้นถ้าต้นปีมันอาจจะโซนอเมริกายุโรปเปล่า
อ๋อเออเออเออ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าแอนิเมชัน movie เรื่องนี้
อืม
ทำรายได้เรียกได้ว่าโอ้โหระเบิดระเบ้อมากที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดอะของปีที่แล้วอะเขาจะขึ้นเป็น
เออ
อันดับหนึ่งในสาขาอนิเมะ movie เลยอะ
อ่าอ่า
ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ
ก็อารมณ์ใจคล้ายๆเหมือนเราดู repeat นะครับ
อืม
ว่าตอนที่คิเมสึมา
อ่า
มันก็กวาดอันดับหนึ่งเหมือนกันแต่พอคิเมสึมันออกจากโรงหนังไป
ใช่ ถูกต้อง
ในปีต่อมาเนี่ยก็เป็นของ jujutsu ละ
ครับ
เออ jujutsu ก็นั่นแหละครับก็ปังระเบิดระเบ้อเหมือนกัน
เลยไม่แปลกที่แบบเฮ้ยหลายๆคนเนี่ยรอคอยว่าแบบโหมันทำรายได้ถล่มทลายระดับนี้แล้วทีมสร้างก็คือสตูดิโอแมปป้า
อืม เออถามหน่อยแมปป้าไม่เหนื่อยเหรอ
แม่งขยันโคตรเลยนะ
แมปป้าเนี่ยเอาจริงๆแต่ก่อนอ่ะตอนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรโลกของอนิเมะยังไม่ได้แบบเข้าถึงกันง่ายอะไรขนาดเนี้ยหลายคนอ่ะอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ
อ่า ครับ
อาจจะเคยได้ยินแหละแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยสตูดิโอแมปป้าเนี่ยค่อนข้างที่จะทำชื่อเสียงให้กับสตูดิโอตัวเองค่อนข้างเยอะ
ได้ต้องบอกว่าได้แอนิเมชันดังๆหลายเรื่องได้การ์ตูนหลายเรื่องมาอยู่ในมือใช้คำนี้ดีกว่า
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเป็นกระแส
อืม
นะฮะชื่อนี้ก็เลยต้องบอกว่าถูกกล่าวถึงบ่อยขึ้น
ครับ
ในช่วงหลังนะฮะในช่วงไม่กี่ปีมานี้
เออ ใช่ใช่
นะครับกับและแน่นอนกับ Jujutsu Kaisen ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า เรียกได้ว่าอะไรผูกขาด
เออเรียกว่าสัมปทานแล้วกัน
สัมปทานผูกขาดไปเลย
เออซีรีส์นี้คือนึกถึงซีรีส์นี้คือต้องนึกถึงแมปป้า
ครับ
ครับอืม
ต้องบอกว่าถ้าหากคุณไม่เคยอ่านมหาเวทผนึกมารมาก่อน
เออเออ
แล้วจะมาดูเดอะมูฟวี่อันเนี้ยได้เลย
เออใช่
พูดตามตรง
เรียกว่าดูได้เลยครับเพราะว่า
ใช่
คือภาค Zero เนี่ยเอาง่ายๆคือเป็นปฐมบทอ่ะ
ตามชื่ออ่ะ ใช่
เออโดยที่เราแบบเป็นตาสีตาสาเข้ามาดูอ่ะเนี่ยน่าดูจังเลยเข้ามาดูก็รู้เรื่องนะฮะ
อ่า
แล้วพอดูจบปุ๊บก็ไปดูภาคที่เป็นซีรีส์แอนิเมชันได้เลย
ถูกต้องก็คือซีรีส์ยาวนะฮะก็ต้องบอกว่าอาจารย์ที่วาดนะฮะอาจารย์เกเกะ
อืม อ่า
นะครับผมก็แกวาดอันเนี้ยตัวซีโร่เนี่ยมาก่อน
ใช่
สมัยที่แบบเขาเรียกอะไรเดียเหมือนเขาเรียกอะไรเปิดตัว
อ่า
ผลงานเปิดตัว นะครับก็เอาส่งมาให้ทางสำนักพิมพ์อย่างโชเนนจัมพิจารณา
อืม
นะครับแล้วด้านไปเข้าตา บก.อะไรแบบนี้ก็เลยได้ต้องบอกว่าได้สิทธิ์วาดการ์ตูนเรื่องยาวซึ่งทางบก.ก็น่าจะคิดว่าเฮ้ย
ครับ เออเออ
เรื่องที่แกวาดมาส่งเนี่ย
อืม
มันแล้วมันจบของมันในหนึ่งเล่มเนี่ยนะฮะในเล่มซีโร่เนี่ยเฮ้ยมันดูมี
เออเออ
potential
เออ
ก็เลยแบบเฮ้ย เอาจักรวาลเนี้ยมาวาดเป็นเรื่องยาวเลยไหม
อืม เออ
เราก็เลยได้เห็นตายูจิกินนิ้วนะครับผมมากี่เล่มแล้วเนี่ยยันปัจจุบัน
อ่า เออก็คือว่าง่ายๆที่ชาโม่บอกมามันก็คือจุดเริ่มต้นพวกการเขียน one shot นั่นแหละ
ใช่
เป็นเรื่องสั้นเรื่องยาวอะไรก็ว่าแต่ละคนไปที่แต่ว่าของอาจารย์เกเกะเนี่ยเขาจะเขียนซีโร่ขึ้นมา
ครับ
ซึ่งถ้าใครได้อ่านเนี่ยก็จะเห็นหน้าตาตัวละครเนี่ยมันละม้ายคล้ายกับซีรีส์ปกติแต่ว่ามันถูกตอนหลังมาก็มีการ adapt อะไรต่างๆเข้ามา
ถูกต้อง
เออมันเลยทำให้แบบมีความ unique ขึ้นมาหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ตัวมหาเวทย์ผนึกมารซีโร่นะฮะจะเล่าถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
ครับ
ที่ชื่อว่าโอ๊คคตสึยูตะ
เออชื่อไม่อ่านยากชิบเป๋ง
โอ๊คคตสึ
เออ
<laughs> เรียกยูตะแล้วกัน
เออ
ไอ้บักยูตะเนี่ยนะฮะก็มีเพื่อนสมัยเด็กคนหนึ่ง
ครับ
ชื่อริกะจัง
ริกะจังน่ารักน่ารัก
เด็กน้อยสาวน้อยน่ารักนะฮะเล่นด้วยกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออด
ครับ ครับ
นะครับผมเล่นก่อทราย
อืม อ่า
นะครับผมเล่นโดดยาง
ครับ
ไม่ใช่นะฮะอันนั้นแฟนฉันนะก็เอาอารมณ์แบบนั้นแหละ
<laughs> เออเออ
เล่นกันมาตั้งแต่เด็กบาสัญญากัน
อ่า
เฮ้ยโตไปเราแต่งงานกันได้ไหมยูตะคุงอะไรเงี้ย
อ่า
อากาศภาษาเด็กนะฮะ
อยู่ด้วยกันตลอดไปอะไรประมาณนั้น
ถั่วต้มนะครับผมก็ สัญญากันไว้แบบนั้นแต่
แล้วมีแหวนเป็นสื่อนำใจ
ไม่เอาแหวนมาจากไหนก่อนเด็กอายุแค่นั้นอะ
จริงๆอาจจะเป็นแหวนที่แบบของเล่นหรือ
แหวนหยอดเหรียญหยอดตู้ขายกึกกึกกึก
จริงๆก็อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกเพราะมันดูเหมือนแหวนมีราคาอยู่นะ
มันดูเป็นแหวนเงินแหวนอะไรอย่างนั้นอะ
เอออาจจะไปขอจากแม่มา
ก็ไม่รู้นะครับแต่เอาเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาก็แบบเฮ้ย สัญญาใจกันตั้งแต่เด็ก
เออ
นะครับแต่ว่าโชคชะตาดันเล่นตลก
ครับ
นะครับผมก็เกิดอุบัติเหตุ
กับลิกะจัง
กับริกะจังนะครับผม
มันเลยทำให้ ยูตะคุงกลายเป็นเด็กเก็บกดและปิดตัวเอง
อืม อ่า ใช่
ประมาณว่าโทษตัวเองด้วย
ถูกต้อง
ซึ่งลักษณะนิสัยอย่างนี้ก็ถูกส่งผลมาถึงปัจจุบัน
ใช่นะฮะเราก็เลยเห็นเขาเรียกภาพลักษณ์ของเด็กหนุ่มตาโหล
อ่า
สภาพดูเขาเรียกอะไรอิดโรยดูแบบ
ดูแบบไม่สู้คนหน่อยนึง
อ่า ใช
แต่ว่าในเมื่อเวลาที่แบบแต่ว่าความไม่ธรรมดาของเขาอ่ะมันดันเหมือนมีวิญญาณร้ายตามมาด้วย
่ อืม สิงสู่
<laughs>
มีวิญญาณร้ายสิงสู่นะฮะซึ่ง
เออค่ะ
คนดูนะฮะอย่างพวกคุณเนี่ยก็ต้องไปตามหาคำตอบกันเอานะครับในเล่มศูนย์รวมไปถึงในภาคเดอะมูฟวี่นี้ว่าแบบเฮ้ยวิญญาณร้ายที่สิงสู่ยูตาคุงเนี่ย
อ่า อืม อ่า
คืออะไรจะขจัดหรือปัดเป่ามันออกไปได้อย่างไร
เออ ครับ
นะครับแล้วก็เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับเรื่อง set up ในโลกนี้ในการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะก็คือเรื่องของการที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีโรงเรียนไสยเวท
อ่า ครับ
นะครับผมก็จะได้มีเขาเรียกอะไร ก็จะได้รู้ถึง set up ตรงนี้แล้วพอคุณไปอ่านเล่มหนึ่งเล่มปกติซีรีส์ยาวเนี่ย
อ่า อืมอืม
ก็จะรู้แบบเฮ้ยอะไรเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้น
ก็อารมณ์ประมาณว่าในโลกปกติของเราแหละมันก็จะมีพวกเกี่ยวกับพวกคำสาปคำสาปแช่งทำไมคนนี้โชคร้ายโชคร้ายเพราะอะไร
ถูกต้อง อืม ครับ อ้าวใช่
มีปีศาจสิง
ครับ
คุณโดนสาปมาใช่ไหมอะไรเนี่ยคือเป็นการแบบเล่นคุณไสย
อืม ใช่แล้วคน
เออแล้วก็การสร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมาก็อารมณ์แบบปัดเป่าอ่ะ
อ่า ถูกต้อง
เออ
แล้วคนที่จะมารับผิดชอบเรื่องพวกนั้นก็คือเขาเรียกว่าผู้ใช้ไสยเวท
ครับ
นะครับผมก็จะเป็นเขาเรียกอะไรในภาษาชนเน้นจ้ำผมจะเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรแก่นหลัก วันพีซคือโจรสลัดนารูโตะคือนินจาบลีชคือโยมทูต
อ่า อ๋อ คอหลักของเรื่อง
ไอฮันเตอร์ก็คือฮันเตอร์ไอเรื่องนี้ก็คือผู้ใช้ไสยเวท
ครับ
นะฮะก็จะได้เห็นภาพกันเนาะซึ่งไสยเวทในเรื่องนี้มันจะเป็น feel เหมือนประมาณว่าอะไรเดีย บางอย่างมันก็ดูคล้ายเวทมนต์ อันนี้พูดตามตรงบางอย่างก็ดูคล้ายเวทมนต์บางอย่างก็ดูเป็นแบบว่า
เออ
คล้ายๆแบบพวกชาแมนคิงอ่ะต้องมีแบบอะไรนะ สิ่งที่สื่อนำออกมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอะไรประมาณนั้นก็เอาง่ายๆคือมันเหมือนเป็นการรีดพลังจากตัวเองอ่ะ
อ่า
มาใช้ในรูปแบบต่างๆแล้วกัน
เอาไปใส่อาวุธบ้าง
บางคนใส่อาวุธบางคนไม่มีพลังแต่ว่ายังมีเขาเรียกว่าอะไร
ครับ อืม
item พิเศษไว้ต่อกรกับพวกคำสาปได้
ถูกต้อง
บางคนก็ไม่มีอาวุธอ่ะใส่มือดุนๆอย่างเงี้ยก็มีหรือไม่จำเป็นเลยเปิดตามากูใช้ได้ทุกอย่าง
อืม อย่างนั้นก็มีนะครับบางคนก็ใช้เป็นคำพูด
เออ อ่าใช่ใช่ใช่
บางอันก็ไม่รู้เรียกว่าเป็นคนได้ไหมอย่างไอตัวละครตัวหนึ่งที่เราเห็นกันในหน้าปกกันแหละ
เออ
แพนด้า
อ่าแพนด้าคุงฮะ
<laughs> ก็เป็นแพนด้านะครับถามว่ามันเป็นอะไรก็เขาก็เป็นแพนด้านะครับผม
เออ ครับ <laughs> เออ
นะฮะก็อันนี้มันเป็นกิมมิคแก๊กในเรื่อง
อืมอืม
นะครับทีนี้ถามว่าเราสองคนไปดูรอบพิเศษกันมาแล้วในวันที่
ครับ
15 ถึง 19 มิถุนายนที่ผ่านมา
อืม
โอ้โหต้องบอกได้เลยว่าแอนิเมชัน movie เรื่องนี้ไม่แปลกใจ
คน เออเรียกว่าคนตอนแค่ตอนจะเข้าโรงเนี่ยคนโคตรเยอะ
ถูกต้อง
แล้วคุณเหมือนคุณแซวอยู่เดี๋ยวว่างาน reunion หรือเปล่า
มันเจอคนเจอเพื่อนเยอะเกิน
<laughs>
นะครับเจอหลายคนเกินนะฮะเข้ามา
อืม
ทักทายกันนะครับ
เออ
ก็ต้องบอกว่าตัว movie เนี่ยแน่นอนมัน ต้องบอกอะไรเดียเน้นฉากแอคชั่น
เออฉากแอคชั่นค่อนข้างเยอะแล้วก็
เจ๋งด้วย
ใช่มันก็เป็นสไตล์แบบหนังแอคชั่นนะหนังแอคชั่นคือเราอยากเห็นการต่อสู้ที่รวดเร็ว
การเคลื่อนไหวสุดเท่มุมกล้อง
เออการต่อเนื่องแล้วก็มุมกล้องอะไรต่างๆเราจะเห็นในภาพ
ใช่
movie ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าในจุดที่เขาเรียกอะไรติละกันหรืออาจจะแบบแบบเขาอะไรไม่ค่อยชอบ
จัดเต็มจัดเต็ม แล้วแต่อันนี้ส่วนตัว
เออส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกการแบบเล่าเนื้อเรื่องที่มันรวดเร็วเกินไป
อืม
เออเพราะว่า อะไรอะไรหลายอย่างมันดูตัดแบบชับชับชับอันเนี้ย
ครับ
เจอกันปุ๊บอ่ะสอนเสร็จแล้วอ่ะเก่งขึ้นมาแล้วสักพักก็เข้าเรื่องเลยอะไรเงี้ยอืมมันเลยทำให้แบบ
อืม นะฮะแล้วก็แต่ก็พอเข้าใจแหละเขาต้องการจะเขาเรียกอะไรต้องการจะขายฉากบู๊
อืม เออ
เยอะๆยาวๆเพราะเอาจริงๆเดี๋ยวนะถ้าเรานับมันจะมี3องค์ใหญ่ๆในเรื่องถูกป่ะ
อ่าฮะ
โดยประมาณนั้นนะครับผมเราก็จะซึ่งไอ้3องค์ที่ว่านี่ก็คือเน้นบู๊เลยนะ บู๊แบบบู๊ดุเดือดเลยและบู๊มันมากฉากแอคชั่นในเรื่องนี่ต้องบอกว่าทางแมปป้านี่
อืม เออใช่ใช่ เรียกว่างานคุณภาพ
ถูกต้อง create มาก
อืมอืม
create จริงนะครับแล้วแบบเขาเรียกตัวสายโชเนนอะตัวละครระเบิดพลังตัวละครแบบ ซัดกันอะไรอย่างนี้นี่โหทำได้ดี
เออ
อันนี้ต้องชมจริง
เสียง sound ก็ดีมาก
น่าเสียดายอีกเรื่องนึงผมว่าพี่ตีน่าจะเสียดายกว่าผม
ครับ
เพลง
<laughs> เพลงประกอบ
อุตส่าห์เอาคิงงูมา
เออจริงๆจริงๆผมก็แอบเสียดายนะคือมันจะมีพวกซีนในช่วงท้ายแล้วกัน
อ่า
ที่เป็นซีนแบบต่อสู้แบบ สุดท้ายละ
ครับ
จริงๆอ่ะผมอ่ะคิดในใจว่ามันควรจะเอาเพลง OST เนี่ย เขาเอามาประกอบ
ต้องบอกว่าวงที่มาไอ้นี่ใช้เพลงก็คือคิงนุนะหรือคิงงูแล้วแต่คนอ่านแล้วกัน
เออเออ
วงนี้นี่คือแบบ คือผมรู้สึกว่า คนที่เลือกเพลงกับซีรีส์เนี้ยแม่งโคตรถูกจริตผมเลยตั้งแต่ไออนิเมะยาวแล้ว
เออ เออเออ อ่าฮะ
ไออะไรวงอาลีอ่ะ ALI อ่ะไอที่เป็นวง คนญี่ปุ่นแต่เป็นต่างชาติอ่ะเป็นเอเลี่ยนอ่ะ
อ๋อ อ่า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 
นะครับอันนั้นก็เพลงนึงคือแบบโอ้โหแล้วอันนี้มาเป็นคิงนุอีก
เออ
ก็ราชานี่
ครับนั่นแหละ
คน
คือเขาได้เอามาประกอบในช่วงซีนต่อสู้สุดท้ายแต่ว่าเพลงเนี่ยมันดันไปอยู่ตรง
มันน้อยไปหน่อย
end credit
เออ
อ
นะครับแล้วพูดถึง end credit เรื่องนี้มี end credit 1ตัว
อาใช่
1ตัวนะครับก็คือหลังจากเห็นรายชื่อทีมงานไหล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 ไป
อืม
หลายๆนาทีนะฮะก็ประมาณ2เพลงประมาณ2 เพลงใช่นะครับผมแล้วก็จะเจอฉากend
อาใช่ใช่ใช่
credit นะฮะก็อย่าเพิ่งลุกกันไปไหนนะครับสำหรับคนที่ไปดูในโรงภาพยนตร์เนาะ
ครับ เออ ครับ
มันก็ต้องดูในโรงภาพยนตร์แหละนะครับ
เออ
<laughs> นะครับผมก็อันนี้เรามันต้องบอกว่า เราอาจจะรีวิวได้ไม่ลึกหรือไม่เยอะอะไรมากเพราะว่าเฮ้ย
อืม
มันคือ The Movie ของ ปฐมบทของมหาเวทผนึกมาร
อา
เพราะตัวละครนี้เอาจริงๆนะครับก็หลายๆคนน่าจะทราบมาดีแล้วอ่านไปจนหลังๆอ่ะ
อืม
ไออย่างอาจารย์โกโจ
อา
แกก็จะอยู่ตั้งแต่เล่มหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
ของใหม่ยาวไปจนเล่มปัจจุบัน
เออ
นะครับเพียงแต่ว่าไอตัวละครที่มันโผล่มาเล่มหนึ่งเนี่ยก็คือยังจะไม่โผล่ใน The Movie
เอาง่ายๆคือเหมือนตามไทม์ไลน์ที่เขาเหมือนทางแม่ป้าเขาวางไว้แล้วแหละว่า คนที่ติดตามเรื่องเนี้ยดูซีซั่นหนึ่งมาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วพอดูซีซั่นหนึ่งปุ๊บ แน่นอนมันจะต้องต่อซีซั่นสองในบทที่ใหญ่กว้างมากขึ้น
ครับ
ซึ่งใน gap การรอระหว่างซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองเนี่ยมันจะนาน เขาก็เลยไปงอก Movie Zero มา เพราะว่าอะไรทำไมถึงงอก Movie Zero มาคือ Movie Zero เนี่ย มันจะมีตัวละครบางตัวที่ถูกส่งบทไปอยู่ในภาคของซีซั่นที่2
อ่า
ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าอะไรใครเป็นยังไงจะได้ไม่งงตอนที่เขาปรากฏตัวออกมา
ใช่
อืม
แล้วก็จะต้องบอกว่าจะได้หายคิดถึงไอ้พวกตัวละครเหล่ารุ่นพี่ด้วยก็คือไอ้รุ่นพี่ของยูจินะฮะที่
เออ อ่า
อยู่ในอนิเมะปกติเนี่ย
เออ
ก็แน่นอนพอมาเป็นในซีโร่เนี่ยพวกเขาก็เพิ่งเข้าปีหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็แน่นอนเราได้เห็นโกโจในอีกลุคหนึ่ง
อ่า
นะฮะในลุคก่อนใช้
ที่วัยรุ่นขึ้นมาหน่อยนึง
ผ้าดำ
เออเป็นแค่ผ้าธรรมดาธรรมดาธรรมดา
เป็นผ้าแบบเหมือนผ้าพันแผล เฉยๆอะที่พัน
เออเออเออ
ปิดตาเขาไว้นะฮะก่อนจะเปลี่ยนเป็น
ใช่
ไอ้แบบดำๆเท่ๆเขา
เป็นผ้าธรรมดาผ้าดำอ่ะอืม
ในอนิเมะซีรีส์ยาวนะฮะก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆเนาะ
ครับ อืม
นี่เป็นหนึ่งในแอนิเมชัน movie งานดีนะครับที่เฮ้ย น่าจะต้องบอกว่าอะไรดีอะ เขาต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นอนิเมะ movie เนี่ย
เออ
ก็ต้องพูดตามตรงฮะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เฉพาะทางนะ มันไม่ได้เหมือนหนังฮอลลีวูดหนัง box office นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากคุณไม่รีบไปดูมันก็จะแบบวันหลังๆรอบก็จะเหลือน้อยและยิ่งมีแบบหนังฟอร์มยักษ์อะไรขึ้นมา
อืม อืม ครับ เออ เออเออ มันจะเบียดตารางไป
เบียดอีกใช่ นะครับแล้วก็สามารถเลือกดูเลยได้เลยนะทั้งภาคไทยหรือว่าซับไทยนะฮะแต่ว่าด้วยข้อจำกัดตรงนี้มันจะทำให้แบบ
อืม
ยุ่งยากมากเรื่องเข้าไปอีกยังไงก็แนะนำว่าให้ไปรีบไปดูตั้งแต่วันแรกๆเลยจะดีกว่านะครับสำหรับอนิเมะ
อืมอืมอืม ครับ
movie แบบนี้นะฮะเพื่อที่ผมเข้าใจเพราะว่าถ้าแบบคุณรอดูวันหลังๆอ่ะหารอบยาก ยากมาก
อ่ะมันแล้วแต่คนแล้วกันคือบางคนจะไม่อยากดูรอบแรกเพราะคนอาจจะเยอะอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ่ะแต่นั่นแหละก็คือถ้าแบบทิ้งระยะเวลานานเกินไปเดี๋ยวมันจะออกจากโรงแล้วเราก็ไม่ทัน
อ๋อ ครับ ไม่ดี กลัวใช่เพราะว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะฮะมันไม่ใช่มันเฉพาะทางจริงๆ
เออ
นะครับมันไม่ใช่คนที่แบบจ่ายเงินมาดูอะไรพวกนี้จะมีเยอะถ้าเทียบกับหนังทั่วไปอย่างที่บอก
เออ ใช่แล้วยิ่งถ้าสมมติถ้าแบบดูช้านะหรือว่าทิ้งระยะเยอะเกินไปนะ หลีกหนีไม่ได้นะฮะ
spoil
spoil <laughs> มันตามคุณแน่นอนฮะ spoil จ้องแต่เล่นคุณอยู่
เอาเป็นว่ารีบไปดูกันดีกว่านะฮะรีบไปดูกันเยอะๆเลยนะฮะพวกเราเนี่ยสองคนเนี่ยต้องบอกเลยว่าการันตีว่าเรื่องนี้สนุกคุ้มค่าตั๋วแน่นอน
ครับสนุกจริง
นะครับไม่ว่าคุณจะดูภาคไทยหรือว่า
ซับไตเติล
ซาวแท็กญี่ปุ่นนะครับก็ไปดูกันเยอะๆนะฮะ
ใช่ เออ
งานภาพดีงามนะครับตามท้องเรื่องนะฮะได้มาตรฐานจริงๆแล้วก็อันนี้พูดตามตรง อยากเห็นภาค movie ของ jujutsu kaisen ซีรีส์หลักเลยอะ อยากเห็น ยูจิ
โอ้ ก็ผมว่าไม่รู้สิมันอยู่ที่การวางแผนของแมปป้าแล้วกันเพราะว่าในซีซั่นที่2เนี่ยอ่ะหลายๆคนมันรออยู่แล้วแหละว่าไอ้บทชิวย่าเนี่ย
ภาคชิบูย่า
ที่ ที่เขาแบบโอ้โหแม่งสุดยอดอภินิหาร เออนั่นแหละคือไม่รู้ว่าจะสามารถแบ่งซอยตรงนั้นมาเป็น movie ด้วยหรือเปล่า เออเนี่ยต้องดูกันเพราะว่า
ครับ
ความต่อเนื่องของชิบูย่าเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะ
แล้วเนี่ยการที่มันเอาซีโร่มาดูก่อนภาคชิบูย่าในอนิเมะน่ะ
อืม
ผมว่าได้เลยนะ เพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างใกล้เคียงกัน
อืม ใช่ใช่
ไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวหาว่า spoil
เออครับนั่นแหละแต่ว่าต้องเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าซีซั่น2มาแล้วซีนต่อสู้มันดู
<laughs>
drop ลงอ่ะ อันนี้ไม่แปลกใจนะเพราะว่า
เรื่องปกติ
มันเป็นปกติครับเพราะว่า movie เนี่ยมันทำทีเดียวเสร็จแล้วมันจัดเต็มได้
ใช่
เออไม่ได้เหมือนซีรีส์ที่เป็นตอนตอน
ถูกต้อง ใช่นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ Jujutsu Kaisen Zero นะครับหรือว่า Jujutsu Kaisen เดอะมูฟวี่นั่นเองนะครับก็แฟนๆมหาเวทย์ผนึกมารอย่าลืมไปเก็บเล่มศูนย์กัน
เออเฮ้ยได้ข่าวว่าคุณออกไปหานี่
นะเฮ้ย วันนี้ผมไปหาไม่เจอแต่จริงๆผมว่าสั่งไม่ยากหรอก นะฮะกับทางสยามแต่ว่า
อ่า
ล่าสุดผมไม่รู้ว่ารอบที่นอกจากรอบพิเศษที่เขามีแจกไอ้เล่ม 0.5
อ๋อ ที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็น booklet เล่
ใช่
มเป็นของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะใช่ก็ยินดีกับคนที่ต้องบอกว่าอะไรดีอ่ะได้ไปด้วยนะคนที่ซื้อบัตรรอบพิเศษอ่ะเขาจะได้ไปสื่ออย่างเราไม่ได้นะฮะบอกไว้ก่อน
เออ เออ อ่า เออในนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
character
เป็น character design รวมไปถึง พวกเนื้อหานิดๆหน่อยๆแล้วกันครับคือมันประมาณ7หน้าอะไรประมาณเนี้ย
เชิงอัด
เออ
ผมใช้คำว่าเชิงอัด
เออเออ
กับประวัติคร่าวๆ character book
ครับ อืมอืมประมาณนั้นแหละ
ทรงๆนั้นแหละนะครับผมก็ยินดีด้วยยังไงเก็บให้ดีแล้วดีไม่ดีอาจจะแพง
เออ
<laughs> นะครับผมอ่ะก่อนจากกันนะฮะเราเอาไปช่วงนี้กลับมาอีกแล้วอัปเดตอนิเมะ
อัปเดตเล็กๆน้อย
นะครับผมกับอัปเดตอนิเมะจ้า อ่ะช่วงนี้เผื่อแบบเฮ้ยมันยังไม่เข้าซีซั่นใหม่
อืมอืม
ซีซั่นใหม่กำลังจะมานะฮะถามว่ามีอะไรมาอัปเดตณวันที่เราถ่าย
อ่า เออ
ไอ้นี่เข้าพอดีฮะ
ครับ
อนิเมะในตำนานเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Spriggan
โอ้โหอนิเมะโคตรเก่าเลย
แต่เจ๋ง
อืม
ใน Netflix ครับไปดูอันนี้แบบพูดตามตรงเผื่อแบบใคร อะไรนะอะไร ไอ้ของเบ้งกำลังจะจบ
อ่าฮะ
Spy Family อีกไม่กี่ตอนเดี๋ยวก็จบ
อืมอืมอืม
นั่นนู่นนี่เดี๋ยวก็จะจบรอซีซั่นใหม่
ครับ
แล้วแบบไม่รู้จะดูอะไรต่อดี
เออ
แนะนำเรื่องนี้เลยฮะ Spriggan ขายอันนี้ขาย
เออก็อารมณ์จะประมาณว่า
ของดี
มีองค์กรองค์กรหนึ่ง
อ่า
ทำตามเขาเรียกอะไรคำบอกเล่าของคนในอดีตแล้วกัน
อ่า
ว่า ให้ปกป้องสมบัติของเขาที่เขาสร้างขึ้นมาจากพวกเนื้อมือคนชั่วร้ายแล้วกัน
อืม ครับ
เอออะไรประมาณนี้ฮะ นั่นแหละ
บูมันมาก
เออนั่นแหละมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรองค์กรนั้นชื่อว่าอาคัมมั้ง
บูมันมาก อืม
เออแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรเหล่า สุดยอดทหารของอาคัม
ครับ
codename ที่เขาเรียกกันคือสปิกัน
อ่า
เออคอยปกป้องคอยตามหาสมบัติพวกวัตถุโบราณแล้วกันครับ
ครับ
เออ
ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะเรื่องนี้บอกเลยว่าผมมั่นใจว่าฉากแอคชั่นนี่ถูกใจคออนิเมะแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ตูนยุค
อืม
90แต่ว่าเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าของดีเด็กรุ่นใหม่ควรดู
ครับ เออแต่ว่านั่นแหละฮะคือหลายคนอาจจะเพิ่งรู้จักสปิกันแต่จริงๆแล้วสปิกันเนี่ย
อ่า อืม
มันมีมาตั้งนานแล้วที่เป็นเวอร์ชันมังงะเมื่อตอนยุคประมาณสักปลายปลาย80 90
อืม
อ่าและจริงๆเขามี movie นะฮะ
อ่า
เขามีซีรีส์ OVA มาทำมาก่อนหน้านี้
อืม
ซึ่งก็คือในช่วงของบทเขาเรียกอะไรบทเรือโนอาห์แล้วกัน
อืม
แต่ว่าในซีรีส์ที่ Netflix เอามาเนี่ยก็มีบทนี้เหมือนกัน
ครับ
เออแต่ว่าความเขาเรียกอะไร การดีไซน์
อืม
รูปแบบการนำเสนอมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
นะฮะก็ไปรอดูกันได้นะเป็นผลงานการสร้างของผู้วาดคนเดียวกับเรื่อง Peacemaker หรือว่าอะไรนะคนเถื่อนฝ่าแดนดิบหรือปืนเถื่อนฝ่าแดนดิบว่าจำไม่ได้แล้ว
อ่า เออมันเกี่ยวกับพวกคาวบอยอ่ะ
คาร์บอยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออันนี้เรื่องในตำนานเหมือนกัน
อ่า ครับ
Arms หัตถ์เทพมือศูนย์
ใช่
มี Big Book ด้วย
ส่วน ส่วนใหญ่อะไออาร์มกับสปิกันเนี่ยหลายคนจะชั่งใจว่าเวลาคนไม่รู้จักจะแนะนำเรื่องไหนดี
อ่า อ่า
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยสปิกันสปิกัน
อืม
สปิกันมันมาก่อน
ครับ
อาร์มมาทีหลังแต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ย
อืม
ถ้าอ่านสปิกันแล้วมาอ่านอาร์มเนี่ย
อืม
อาร์มอะ เนื้อหาดีกว่าแน่นกว่าน่าสนใจกว่าเยอะ
ผมแนะนำว่าอ่าน Arms แล้วดู Spriggan ครับ
เหรอ
เพราะ อาร์มี Big Book ครับ
เอ้ยสปิกันก็มี Big Book
เอาเหรอแต่อาร์มน่าจะหาง่ายกว่าป่ะเห็นแพ็คเซ็ตลดราคา
มี เอาจริงๆก็หาง่ายทั้งสองซีรีส์แหละครับเออเพราะว่าสปิกันอ่ะผมมี
เอาไม่รู้ อ่า
Big Book อยู่
เอ้ยแต่ Spriggan ทำเป็นอนิเมะไง
เออ
แล้วเพิ่งมาด้วยไปดูสปริกันก่อน
เออไปดูก่อนไปดูก่อนมันเป็นงานก่อนของอาจารย์เขาเออ
ไปดูก่อน ใช่นะครับผมและ Netflix ทำดีด้วยนะ
อืมอืมอืม
หลายๆคนOS โพสต์ลงไปว่าเรื่องนี้เข้าแล้วนะคนมาเม้นต์กันนี่บอกโหมันมากครับ
เออ เฮ้ยถ้าคุณว่าโพสต์หน้าเฟซนะผมเห็นอันนึง
อะไร
ไอ้ Record of Ragnarok Season 2
โอ้ PowerPoint นะ รอดูอันนี้คือเขาปล่อยล่าสุดปล่อย visual ไอ ภาพ visual มาแล้ว
visual เออภาพหลักที่ใช้โปรโมทอ่ะ
ก็เห็น3คู่เห็นพระพุทธไม่ใช่พระพุทธเจ้าดีกว่าเห็น ศากยมุนี
ครับ
นะครับผมเห็นคู่ของศิวะ
อ่า
แล้วก็คู่ของ
ของอาชูล่ากับ เฮอร์คิวลิส
เฮอร์คิวลิสกับแจ็คเดอะริปเปอร์อะไรพวกนี้
เออแล้วก็มีอาชูล่าด้วยข้างล่าง
3 คู่ 3คู่
เออ
ก็รอดูกันได้นะฮะว่า PowerPoint ที่นำเสนอดีที่สุดของโลกจะมาเมื่อไหร่นะ
คุณว่าเขาเปลี่ยนไหม
มันควรเปลี่ยน มันควรเปลี่ยน
เขาน่าจะได้รับ feedback มาเยอะอยู่นะ
ใช่อันนี้
และกูเนี่ยตอนคุยเรื่องเนี่ยตอนนู้นน่ะแล้วรับบทว่าเป็นคนอวยอ่ะ โดนด่าเละเทะเลย
เฮ้ยแต่เอาจริงเรื่องมันก็แบบโอเคอยู่แต่ว่าแน่นอน
เออเพียงแต่ว่าความคาดหวังมันสูงสูงล้นอ่ะ
มัน อดที่จะเทียบไม่ได้กับอนิเมะในหลายๆเรื่องที่ฉายณตอนนั้น
เออ ครับอืม
ที่แบบว่าเฮ้ยฉายแอคชั่นเขาดีๆอะไรเงี้ย ก็รอดูกันต่อไปนะครับมาฝากกันประมาณนี้แล้วกันสำหรับ
<laughs>
Anime Planet นะฮะยังไงพบกับพวกเราได้ใหม่วันเสาร์ครับ 1 ทุ่มครึ่งทาง Online Station YouTube และทาง Facebook ครับใครมีความคิดเห็นยังไงไปดู
ครับผม
Jujutsu Kaisen Zero มาแล้วดีไม่ดีอย่าเพิ่ง
อ่า
spoil กันแต่คอมเมนต์รีวิวเอาไว้ได้ว่ามันมากครับสนุกมากอยากไปซ้ำอีกรอบซ้ำซับไทยซ้ำเสียงไทยว่าไป
เออ เออ เออ
นะครับวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ